สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมโชกุนนั่นเองนะฮะอยู่กับคนไทยรับเชิญก็คือคุณทอยนะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม
นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Grvity Guy อีกแล้วนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ
คลิปที่แล้วแม่ง fail ครับ
fail นะครับหลุดนะฮะก็เลยต้องเริ่มคลิปใหม่นะฮะแล้วผมขอตั้งใหม่นะครับ จะเอาแค่5 win พอนะครับแล้วเราก็จะลงคลิปใหม่นาทีนะครับ ตอนนี้คุณเป็นสีนะครับผมสีน้ำเงินนะฮะ
สีแดงครับ สีแดง
สีน้ำเงินรับเชิญนะฮะทุย
สีแดงรับไก่นะรับไก่
ลักไก่กินไก่กินไก่ลักไก่กินน้ำคุย
ขโมยไก่นะ
นะฮะ
ตัวตรงนี้ใช่ป่ะเขาอ่ะ
ครับ มาต่อเลยฮะ ครับนะฮะผมอยู่ข้างบนกับของโชว์นะฮะ นะฮะอ้าวติด ตอนนี้โชว์คุณโชว์ที่หนึ่งนะฮะดูซิว่าบทเรียนในคลิปที่แล้วเขาจะทำให้เขาเก่งหรือเปล่านะฮะ อันนี้คุณเริ่มเล่นเป็นแล้วใช่ไหมครับ
กูไม่ได้เล่นเมย์ครับกูเล่นมั่วๆครับ
แล้วครับ หวังว่าคุณโชว์ก็จะมีประสบการณ์ในคลิปที่แล้วนะฮะ
ผมแพ้คุณบอย
ที่แพ้ผมอย่างราบคาบเลยนะฮะ รู้สึกคลิปที่แล้วน่าจะแค่4 win เองมั้งเพราะว่าเนื่องจากหลุดนะฮะซึ่งผมกำลังจะตายแล้วฮะ แต่ก็ขอโทษนะฮะที่ มันจบง่ายๆแบบนั้นนะฮะคือขอโทษอภัยฮะแต่ตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้วฮะ นะฮะ หรือเปล่าครับ ฮะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เกมนี้ทุกคนหลายคนคงรู้จักนะครับ เกมเนี้ย เป็นเกมแรงโน้มถ่วงนะครับเรื่องผมตายแล้วนะฮะ
โอเคครับ
หากโชว์มีประสบการณ์จากคลิปที่แล้วนะฮะ
ผมได้1 win แล้วนะฮะ
ครับถ้า win กับคนนั้น win นะฮะ ทุย นะฮะผมจะเป็นการล่อโชว์ติดนะฮะ นะครับนะฮะผมที่หนึ่งฮะ
ก็อยู่ที่
ที่หนึ่งนะฮะ
พอปี
แต่ก็อาจตายได้ไปเหมือนกันนะฮะ
เราก็ย้าย
แบบอย่างเช่นแบบเมื่อกี้ครับ
จังหวัดสระแก้วที่อำเภออรัญประเทศ
ใช่ครับ
ผมจะพูดหน่อยครับผมจะให้คุณน้อยพูด
กับญาติมาทำงานอยู่
ฮะ
เอ้ย
เยดโดนะคะผมได้คนแรกฮะ
เอ้ยทอย
การศึกษา
พูดทำไมเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับผมคนดีฮะ
สองคน
ดีมากพูดคำหยาบนิสัยไม่ดีเลว
พี่มะนาวนะคะ
กูพุ่งมึงติด
น้องตาลนี่ก็
นะครับ
เกิดอยู่ที่นี่เลย
นั่นคือการติดนะฮะ
เกิดเมื่อวันที่ 9
อ้าว
โอเคครับผมได้2 win แล้วครับ
ติด
2540นะคะ
นะฮะคือเมื่อกี้ไม่นับนะฮะแต่ก็นับเลยดีกว่า
ที่พัฒนา
เพราะเมื่อกี้ผมจริงๆผมยังไงผมก็ไม่ตายครับ
เร็วกว่าเพื่อนประมาณ
โชว์นะฮะเขาเป็นคนเล่นนะฮะกากนะฮะแต่ทำไมมันได้2
เริ่มแรกเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นแววความฉลาดความเป็นอัจฉริยะของน้องน้ำตาลสามารถเป็นตัวแทนไป
win ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมได้1 win นะฮะ ฮะ
แข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลตามมา
นี่ใครจะรอดนะฮะเกมนี้
คุณดูแล้วครับ
จะได้รับเลือกให้เป็น
แม่งโคตรยากเลยครับนะครับผมชนะ
หัวหน้าห้อง
3 win แล้วครับ
ครับผมจะไม่มีวันแพ้นะฮะแต่ก็อาจจะแพ้ได้
เป็นใน ทางโรงเรียนก็
แต่
นะฮะ
เคย
ผมจะมีวันแพ้นะ
ที่จะ ให้น้อง
จะออกไปแพ้ขอบฟ้า
ทั้ง
อ้าว no
นะครับผม2 win แล้วนะครับผมจะไล่ตามโชว์อย่างรวดเร็ว
ผม3 win นะ
ผ่านกัน
4 กับ 3 win
เห็นด้วย
นั่นเห็นไหมเร็วนะครับแบบนี้เร็วมากนะฮะผมยอมรับ
เพราะว่า
ถ้าเกิดคุณโชว์เล่นได้นะครับ
ล้า
ถ้าเกิดคุณโชว์เล่นได้ผมก็ แล้วไปฮะ นั่นไงครับ
นี่ครับ
ฮะผมจะไม่ยอมให้มันชนะอีกเด็ดขาดนะฮะ
4 win แล้วนะฮะ 4 win แล้วนะฮะ
ของกินมาพะรุงพะรังเหมือนรู้ว่าพวกเรากำลังจะหิว
นะฮะผมจะไม่ยอมให้มันชนะ ผมจะไม่ยอมให้มันชนะ
4 win แล้วนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้
นะครับเชื่อแพ้
เล่นต่อเลยครับ
อ้าวไม่ครับ
ถือว่าเมื่อกี้4 win แล้วนะฮะ
ว่าส้มตำฝีมือของน้องน้ำตาล
4 win กับกี่ win นะครับ
รับประทานกันได้หรือเปล่า
กับอีก2 วินนะฮะ
โอเค4 win กับอีก2 win
ผมจะไล่ตามได้หรือไม่นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป ถุยพร้อมกันเลยครับเด็กบันดาลใจ
ครับนะฮะ
เก็บมาเล่นต่อครับ
โอเคครับ
รู้ไหมครับเพลงมันทำไมมันถึงหลุดบ่อยนะฮะ
ของน้องน้ำตาล เสร็จพร้อม
เพราะว่าคุณอัดไปด้วยนะครับแต่ตอน
ได้รับ
ใช่ครับ
นี้ผมขอ
คุณทอยเร็วๆครับ สีอะไรครับ คุณทอยเขาปัสสาวะนะฮะ
ที่เป็นลูกสาวของชาวอีสานเพราะรสชาติส้มตำของน้ำตาลถือว่าผ่านฉลุย ในช่วงของการย่อยอาหารน้ำตาลขอตัวไปล้างจานเราเลยให้คุณพ่ออ่องช่วยเล่าเรื่องของน้ำตาลให้ฟังเพิ่มเติม
ครับก่อนที่น้ำตาลเขาจะเล่นกีตาร์
คุณทอยครับเร็วๆครับ
เขาจะเล่นอูคูเลเล่ก่อน ตอนนี้ ก็เล่นได้ก็ลองให้เขาไปแข่ง อรัญพัทเลนดูก็ได้ที่หนึ่ง มี
มาแล้วครับมาแล้วครับนะฮะขออภัยนะฮะ
เที่ยว ก็มีการ
ไปครับ
กีตาร์พวกโซโล่คุณพ่อก็ยังชอบเป็นวันเกิดเขา
เดี๋ยวไม่เล่นต่อเลยครับ
พ่อก็เลย
คุณ
จังครับ
กี่วินแล้วนะครับผมลืมแล้ว
จะเป็น
ฮะ
วินแล้วครับคุณ
4ครับคุณ2 อีกเทียม
ครับ ผมจะไล่ตามไอ้เจ้านี่ให้ทันนะฮะ
คุณครับคนนี้ครับ
ครับนะฮะผมก็สีน้ำเงินตามเคยนะฮะ
กีตาร์เล่น
ไปเลย
ต้องมีที่รองบ่า
นะครับ
ซึ่งน้ำตาลก็แก้ปัญหา
เราจะมาติดตามชีวิตสองผัวเมียคู่นี้นะฮะ
มาประยุกต์ใช้ได้อย่าง
ไม่ใช่ไมค์ครับนะฮะ
และถาวรแบบไม่ต้องเกรงใจแม่
ไม่เป็นไรครับผมคนดีนะฮะ
น้ำตาลจริงจังกับการเล่นกีตาร์มากว่างเมื่อไหร่เป็นต้องจับกีตาร์ไม่เว้นแม้แต่เวลาก่อนเข้านอน
นะครับ ผมต้องชนะมันนะฮะ ผมไม่ชนะผมจะแพ้มันนะฮะ
นอกจากการจับกีตาร์แล้วการได้จับ
นะครับผมนะฮะ 3 วินเลยนะ
3 win แล้วครับ ผมว่าผมแพ้แล้วนะครับ
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่เหลือเลยครับผมแพ้
ดำไว้ได้ทั้งวันโดยไม่หวั่นความดำ
ผมขออยู่กับคุณ ผมกลัว
นะฮะ เราจะเดินไปด้วยกันนะฮะ
น้ำตาลก็มีกีฬาโปรดคือ
ลาสเวนยอน
ฮะ
ตีแบด
จะมาดูกันฮะว่าใครจะชนะเรียบร้อยนะฮะคุณโชว์ชนะฮะ
โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอทำการลาท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีคร
เหมือันเคยครับ
บ สวัสดีครับ
คน